แค่มองขอบฟ้าก็เจอสายตา อีกคนที่คอยห่วงใย รู้ว่าเป็นใคร ไม่ว่าอยู่ไหนก็ยังคิดถึง ยามสายลมผ่าน หนทางสายเก่า หอบความเหงามาทักทายคราหนึ่ง หัวใจก็ถึง เวลานึกทบทวนความจำ แค่ได้ยินเสียง เหมือนได้คู่เคียง มีรัก อุ่นไอร่วมทาง งานที่ทมทัง เหนื่อยมากี่ครั้งมีคนไทยทาง เมืองแล้งน้ำใจความทุกข์โอบไหล ซอกหัวใจยังมีดอกไม้ขึ้นงดงามคือเธอที่ถาม ถึงทุกสุข ของกันและกัน ความคิดถึงเดินทางมาไกล ฝากเก็บไว้ในอ้อมกอดรัก นานเหลือเกินที่เราพลัดพรากต่างลำบากบนเส้นทางฝัน นับ ทุกเข็มนาทีเคลื่อนไป สู่จุดหมายที่มีเธอกับฉัน นั่งกุมมือให้หัวใจคุยกัน นานเท่าความต้องการของหัวใจ ช่วยรอก่อนนะ ฝากบอกใจว่า อีกคนห่วงใยเช่น กัน สายลมไหววัน เที่ยวพัดเข้ามา อย่าเพิ่งเปลี่ยนไป กลับบ้านด้วยกัน คือสัญญามั่น เมื่อเทศกาลหวนมาเมื่อไร เราจะเคียงใจ สู่ปลายทางของความคิดถึง ความคิดถึงเดินทางมาไกล ฝากเก็บไว้ในอ้อมกอดรัก นานเหลือเกินที่เราพลัดพรากต่างลำบากบนเส้นทางฝัน นับทุกเข็มนาทีเคลื่อนไป สู่จุดหมายที่มีเธอกับฉัน นั่งกุมมือให้หัวใจคุยกัน นานเท่าความต้องการ
วันนี้เราพักกันที่โฮมสเตย์บ้านเก่ากำนันเจือ มาถึงเขาก็ต้อนรับเราด้วยมะพร้าวน้ำหอมหวานอร่อย ต่อด้วยการแสดงรำโชว์ คือดีต่อใจสุดๆเลย แล้วก็ไปต่อกันที่กาแฟมะพร้าว ซึ่งเป็น signature ของที่ชุมชนตะเคียนเตี้ย เขาใช้มะพร้าวแทนนม พอดื่มเข้าไปนะ ความหวานของกะทิอ่ะโคตรเข้ากันเข้ากันกับกาแฟเลยแก บ้านพักของเราอ่ะเป็นบ้านไม้อยู่ท่ามกลางสวนบรรยากาศดี มาอยู่ที่เนี่ยทำให้เราลืมบรรยากาศกรุงเทพไปได้ชั่วขณะเลย
ที่นี่นะครับโฮมสเตย์บ้านเก่ากำนันเจือ ซึ่งเป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับ
และภายในบ้านนะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ เรียกง่ายๆว่าแบกเป้มาใบเดียวก็เข้าพักได้เลย อาหารเย็นก็จะมีแกงไก่กะลาหมูชะมวงน้ำพริกปลาทูแล้วก็เมี่ยงกีบบัวเป็นอะไรที่อร่อยสุดๆ โดนใจมากๆ
ของหัวใจ
อย่าลืมมาเที่ยวที่ชุมชนคุณธรรมตะเคียนเตี้ยบ้านหนองพลับของพวกเรานะคะ
แล้วก็มาพักโฮมสเตย์ที่บ้านเก่ากำนันเจือโฮมสเตย์นะคะ
แล้วมาทำกิจกรรมร่วมกับพวกเราได้ที่นี่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กัน นานเท่าความต้องการของหัวใจ